งานที่นี่ก็สิถามลูกค้าอยู่เพราะว่าเราก็เฮ็ดงานเกี่ยวกับพวกจังซี่นะเจ๊
อืม
ลูกค้าข่อยอะ เราก็นั่งโต๊ะ
เออ
เขียนสคริปต์ให้
นักข่าว
นักข่าวแต่ว่าแบบเราสิเป็นที่แบบรอให้มันสุกก่อนเราสิเป็นที่แบบว่า เราซื้อพี่เจ
อ่านต่อ
อืม
เราสิเป็นที่แบบว่าอิหยังวะ
ส่วนมากนักข่าวสิเป็นจั่งซั้นแหละ
เออเราสิบอกออกเว้าหน้าจอเราว่าเพราะว่าเราบ่มักแนวนั้น
ใจเย็นน้ำรั่วน้ำรั่ว
อืม
พิมพ์คอมอ่ะปุ๊บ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 แบบป๊าดเป็นไงอันนี้เขาว่า
อืม
แซ่บบ่
อ๋อนำรัวบ่
เออใส่ ใส่ใส่บะยาง
ใส่แบบบ่แนมเลยเนาะ เบิดหรือบ่เท่กันเลยแล้วก็เลยแนมบางหน้าพะยังอ๋อหยอกเรานะ
เดี๋ยวนี้มีจักเจ้าแล้ว
สองเจ้า
สองเจ้า
ตั้งแต่หมูแพงแต่ก่อนสามสี่สามเจ้าเนาะ
ตัดบ่หาวะ
ตัดบ่เป็นหรือเปล่า
นี่ดู
สวัสดีจ้ามื้อนี้พบพ้อกับช่องสาวพรเขมราฐเนาะทุกคน มื้อนี้สิพาทุกคนมากินอาหาร ญี่ปุ่นนี่เนาะ ญี่ปุ่นผสมผสาน อันนี้เบื่อกับเขาเนาะทุกคนก็เลยพาเด็กๆมากินอันนี้อาหารญี่ปุ่นเอากล่องมาแพนเบิ่งไกลๆดูล่ะ นี่
มี
มีอิหยังกันเนี่ย
อะไรบ้าง ทาโกยากิ
ทาโกยากิ
ทาโกยากิเว้าบ่เป็นเนาะทุกคนเด็กๆพากินเบื่ออาหารกันก็เลยกินแบบนี้กันมื้อนี้แล้วก็มีหยังก็มาล่า
มาล่า
เนาะ
ขนมปัง
ขนมปังตบท้ายด้วยขนมปัง มาตั้งกล้องกินกัน กินเลยอ่ะตะเกียบ
นี่
บ่ได้เฮ็ดกับข้าวเนาะทุกคน
แจกจ่าย
แจกจ่ายกินอันนี้บ่เอาลงนี่บ่ แล้วแต่ถุงเก็บไว้ใส่ขยะ ซื้อหวยบ่ถูกก็ต้องกินอาหาร
เพื่อนหนูว่าถูกหวย
เรา
2,000
2,000 บาท
ใบหนึ่ง 07อ่ะ
อ๋อถูกเลย
เอาผู้สาวมา
เอาเธอจะเทฝั่งไหน
ญี่ปุ่น
ใส่วาซาบิไหมสักนิดนึง
อืม อุ้ยใส่อันนี้น้ำเหรอ
ลงมาใส่แม่ก็กินกับหนูก็ได้
เนาะ
อืม
ไหนลองกินของคน
งานนี้บ่กินวาซาบิ
ใส่บาสบีน้ำ
สุดยอด งาน
นิดหน่อยพอเป็นยัง คำโตโต คำโตโตโตถึงอยู่อะ
ไม่เอา
ทาโกน
ต้องมานั่งฝั่งนี้ดิ
อ่ะ เดี๋ยวแขนมันยากอยู่ นี่มาลากับนี่ นะชิมมาล่าเลย
โอ้
เฮ็ดบ่เนี่ย
อืม
เอาคนเอากันไกลหน่อยดิ
นี่ยัง
มีเบคอน
เอาลูกชิ้นแล้วกันเนาะ
กันไกลหน่อย
มีเบคอนมีไก่
กันไกลหน่อย กันไกลหน่อย
เผ็ด
เพราะเขาว่าแค่ปานกลางเนี่ย
อ๋อ
ซื้อไก่มาให้โซดาแบบ
ไก่กับอันเนี้ยขนมปังเนี่ย
แม่มารับไปลง
เอาก็มีกระทางมันมาตรง
อะไรอ่ะ
กันไก่
อ๋อ
ยัง
เอาแล้วก็มาแย่งกูนี่
ก็แก้ให้
เอาเรือ
กินกิน
เอาถ้วยมา
เบื่ออาหารเบื่อกับเขาว
อากาศเย็นใส่กูนะ
กินแบบเบาๆจังหน่อยนะทุกคน กินแต่ข้าวไร้ก็เบื่อ น้ำโคกกับมีเด้อ กิน ไปทอด
เนี่ยที่มันถูก
นะ ซื้อลอตเตอรี่ ของพี่บางกันที่เสียดายเลขสลับกันมันจะก็ได้8,000มาได้กินของฟรีเลยโอ้โอ้โอ้ เนี่ย ใส่ขอถ้วยขอถ้วยขอถ้วย อ๋อ หกหมดเลย เอากระดาษทิชชู่มาเถอะ กินของเขากับเฮียหน้าเฮียหลังนะทุกคน แล้วก็ โอเคของเขาอยู่นะ เอามาไปทางกระดาษทิชชู่ ดูประเทศไหนมาเถอะฝนน้ำ
นี่ไง
อ๋อ
กินอยู่
มา
ได้กินอยู่
เอาลงหน่อย กิน อันนี้คือทาโกะ
อ่ะ เนี่ยมนโตบอกว่าว่าไม่ใครกินใครกินเลย
หน้า
เอาละ
ของหน้าอันนี้
โมโตว่ากินหรอ คือมันเผ็ดไป
กินอยู่อิ่มแล้ว
เราไม่กินแบบ
เอาอิ่มเลยอิ่มยังมา
บ่
กินไปแล้ว
ยัง
อ๋อ
กินไปแล้ว
อย่างนี้มาอิ่มแล้วดีใจเบิด
<laughs> ใช่เหรอ
แต่ว่าเป็นเรื่องในตัวอิ่ม ไก่ทอด
ชิ้นละ10 บาท
เอากินหน่อย
10หรือ6
หืม
10หรือ6
เออชิ้นละ6 บาทเออเนาะ ลงอ่ะคนสื่อกับลงลง
กิน
วันนี้โตซัวไปประมาณกว่า
ทุกคนมากินนมปัง อันนี้คือมาลาละ มันแสบแตกต่างกับลูกศิษย์อย่างเดียว
เขาจะใส่ผงแบบผงพริกจีนอ่ะเขาเรียกว่าผงมาล่ามันจะแบบมันเครื่องเทศอะ
อ๋อ เนาะ
กินแล้วมันจะกินช้าๆแต่อันนี้ไม่ได้เอาแบบเผ็ดมากมา
ถ้ากินแต่หมูกระทะอะไร กินอาหารเกาหลีมั้งนะ
อ่ะ อาหารญี่ปุ่น
<laughs> ว่าอยู่ เกาหลีเลย กิน นี่ละกันนะ
กูละ
เดี๋ยวขออนุญาตกินก่อนนะทุกคนกินอ่างนี้เดี๋ยวพอ กินอิ่มแล้วนะทุกคนเหลือแต่อันนี้สิ่งสุดท้ายแน่ ขนมปังโต๊ะถ่ายนะทุกคนที่เหลือเกยอย่างโต๊ะ เบิด อิ่มกันแล้วเนาะทุกคนบ่ได้ถ่ายตอนกินให้เบิงกินโชดกินอ่านนิดเดียว เดี๋ยวอันนี้สุดท้ายเนาะ ขนมปังใส่สังขยา สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะทุกคน พามากินอาหารญี่ปุ่น ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เด้อทุกคน TikTok ก็มี TikTok ของแม่ยังก็
มาลูกเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้
เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้แน่นะทุกคน ฝากไอ้ เบิ่งในเด้อทุกคนอย่าข้ามโฆษณาเด้อทุกคนตอนนี้รายได้มันสิอยู่ในโฆษณา นี่ สังขยาเยอะถ้าอยากให้เฮ็ดคลิปยังก็คอมเมนต์เข้ามาเด้อทุกคนเพื่อที่สิได้ หามาให้เบิ่งเนาะหามาให้กินน้ำกัน สำหรับคลิปนี้ไปละทุกคนบ๊ายบาย